ถ้าเราไม่เชื่อในตัวเราเอง แล้วเราจะไปเชื่อใครได้วะ ฟังดูเหมือนคำถามกวนๆแต่เอาเข้าจริง มันคือเรื่องโคตรสำคัญในชีวิตเลยนะ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่า จงเชื่อในตัวเอง จงศรัทธาในตัวเองกันมาจนเบื่อ บางทีก็คิดในใจว่าพูดง่ายกว่าทำ แต่จริงๆแล้ว ไอ้การเชื่อในตัวเองเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเราต้องเก่ง ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องรู้ไปหมดทุกอย่าง แต่มันคือการที่เรายอมรับในสิ่งที่ตัวเราเป็น ยอมรับในความสามารถของเรา ยอมรับแม้กระทั่งข้อผิดพลาดที่เราเคยทำ และพร้อมที่จะเรียนรู้จากมัน ลองคิดดูดิ ถ้าคุณไม่เชื่อว่าคุณจะทำอะไรสำเร็จสักอย่าง แล้วคุณจะลุกขึ้นมาลงมือทำได้ยังไง มันก็เหมือนคุณอยากจะไปเที่ยวเชียงใหม่ แต่ในใจก็คิดว่าคงไม่มีทางไปถึงหรอก แล้วคุณจะสตาร์ทรถออกเดินทางได้ไหม พอเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง เราก็เริ่มมองหาความเชื่อจากคนอื่น เราเริ่มฟังคนรอบข้างมากเกินไป อย่าไปทำเลยมันเสี่ยง แกทำไม่ได้หรอก เขาทำกันมาเยอะแล้ว ไม่เห็นมีใครสำเร็จ คำพูดเหล่านี้มันไม่ได้แย่เสมอไปนะ บางทีมันก็เป็นคำเตือนที่ดี แต่ถ้าเราฟังมันมากเกินไป มันก็จะกลายเป็นกำแพงที่เราสร้างขึ้นมาขังตัวเองเอาไว้ เราก็เหมือนนักแสดงที่กำลังรอคำสั่งจากผู้กำกับ พอผู้กำกับไม่สั่ง เราก็ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่กล้าขยับไปไหน แต่ชีวิตจริง เราคือผู้กำกับ และนักแสดงในเรื่องของเราเอง เราต้องเขียนบทเอง กำกับเอง และแสดงเอง การจะทำแบบนั้นได้ เราก็ต้องเชื่อในบทที่เราเขียนก่อน ความเชื่อมั่นในตัวเองมันเหมือนอะไร มันก็เหมือนกับการที่เรามีเข็มทิศชีวิตอยู่ในมือ เวลาที่เราหลงทาง เข็มทิศก็จะบอกเราว่าทิศเหนืออยู่ตรงไหน ความเชื่อมั่นในตัวเองก็เหมือนกัน เวลาที่เราเจอปัญหา เจออุปสรรค เจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้าง ความเชื่อมั่นนี่แหละ ที่จะบอกเราว่า ไปต่อเถอะ ทางนี้แหละที่เราเลือกแล้ว แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะเดินหน้าไปแบบมั่วซั่วนะ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรับฟังคนอื่นด้วย มันเหมือนกับเราขับรถไปตามถนน เราก็ต้องมองป้ายบอกทาง มองรถคันข้างหน้า มองกระจกข้าง แต่เราไม่ได้ปล่อยให้คนอื่นมาจับพวงมาลัยแทนเรา เราเป็นคนตัดสินใจว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา วิธีสร้างความเชื่อมั่นในตัวเอง หลายคนอาจจะถามว่าแล้วจะสร้างมันยังไง ก็อย่างที่บอกมันไม่ได้เกี่ยวกับการที่เราต้องเก่ง ต้อง perfect แต่มันคือการที่เราค่อยๆลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปทีละก้าว 1. เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราทำได้สำเร็จ ลองตั้งเป้าหมายง่ายๆ เช่น วันนี้จะออกกำลังกาย 15 นาที พรุ่งนี้จะอ่านหนังสือให้จบ1บท พอเราทำได้เราก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง ความรู้สึกดีเล็กๆเนี่ยแหละ มันคือเชื้อเพลิงที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เราไปทำเรื่องที่ใหญ่ขึ้น มันเหมือนกับคุณกำลังสร้างตึก คุณก็ต้องเริ่มจากวางอิฐก้อนแรกก่อน 2. อย่ากลัวที่จะผิดพลาด คนเรามันไม่ได้สมบูรณ์แบบหรอก ทุกคนเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละ แต่สิ่งที่ต่างกันคือ คนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เขาจะมองความผิดพลาดเป็นบทเรียน มันเหมือนคุณกำลังเล่นเกม คุณก็ต้องเจออุปสรรค เจอศัตรูกว่าจะไปถึงด่านสุดท้าย ถ้าคุณเล่นเกมแล้วตาย คุณจะปิดเครื่องทิ้งเลยไหม ไม่หรอก คุณก็จะลองเล่นใหม่ ลองเปลี่ยนกลยุทธ์ ลองหาทางใหม่ๆ เพื่อที่จะผ่านด่านนั้นไปให้ได้ ชีวิตก็เหมือนกัน ความผิดพลาดคือการที่เราได้เรียนรู้ว่า อ๋อ ทางนี้มันตัน วิธีนี้มันไม่ได้ผล พอเรารู้แล้ว เราก็แค่เปลี่ยนทาง หาทางใหม่ก็เท่านั้น 3. หาใครสักคนที่เชื่อในตัวคุณ อันนี้สำคัญมากเลยนะ บางทีเราก็ต้องการใครสักคนที่จะมาคอยให้กำลังใจ มาบอกเราว่า เฮ้ย แกทำได้ ลองดูอีกทีดิ ถ้าคุณหาคนแบบนั้นได้ ก็ให้เกาะเขาไว้แน่นๆ แต่ถ้าหาไม่ได้ ก็ไม่ต้องกังวลไป เพราะคนที่สำคัญที่สุดที่จะต้องเชื่อในตัวคุณ ก็คือตัวคุณเอง และคุณสามารถเป็นคนคนนั้นได้ ขยายความเพิ่มเติม และไม่ใช่แค่หาคนมาเชื่อในตัวเรานะ แต่เราเองก็ต้องเป็นคนเดียวกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ให้เป็นด้วย บางทีคำวิจารณ์ก็เป็นเรื่องดีนะ เหมือนกระจกที่ส่องให้เราเห็นข้อบกพร่อง แต่ถ้ามันเป็นคำวิจารณ์ที่มาจากความอิจฉา หรือความไม่หวังดี เราก็แค่ยิ้มรับและปล่อยมันไปจำไว้นะครับว่าเราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นได้ แต่เราควบคุมความคิดของเราเองได้เสมอ เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะเราไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่เรากลัวที่จะไม่ได้ลองมากกว่า ความสุขมันได้นี้ไหนเลย มันเป็นอะไรไม่ได้ถ้าเรายังไม่ยอมเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราจะกล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ กล้าที่จะออกจากพื้นที่ปลอดภัย เพราะเราไม่ได้กลัวความล้มเหลว แต่เรากลัวที่จะไม่ได้ลองมากกว่า ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ระหว่างทางที่เรากำลังก้าวเดิน มันคือความรู้สึกดีๆ ที่เราได้ทำอะไรสำเร็จ ได้เรียนรู้ ได้เติบโต และทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากการที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเราจะไปเชื่อใครครับ ถ้าเราไม่เชื่อในตัวเราเอง แล้วเราจะไปเชื่อใครได้วะ ฟังดูเหมือนคำถามกวนๆแต่เอาเข้าจริง มันคือเรื่องโคตรสำคัญในชีวิตเลยนะ เชื่อมั่นในตัวเองไม่ใช่การไม่สนใจคนอื่น บางคนอาจจะเข้าใจผิดว่า ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเองแล้ว เราต้องเป็นคนหูทวนลม ไม่ฟังใคร ไม่แคร์ใคร มันไม่ใช่แบบนั้นเลย มันคือการที่เรารับฟัง แต่ไม่จำเป็นต้องทำตามทุกอย่าง มันเหมือนกับเราเข้าไปในร้านอาหาร แล้วมีคนแนะนำเมนูให้เราเยอะแยะไปหมดเลย เราก็รับฟังไว้ก่อน แต่สุดท้ายคนที่ตัดสินใจว่าจะกินอะไร ก็คือเราเอง ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะรับฟังความคิดเห็นจากคนอื่นอย่างเปิดใจ เพราะเรารู้ว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเราได้ แต่เราจะไม่ปล่อยให้คำพูดของคนอื่น มาทำลายความสุขของเรา เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วความสุขจะตามมา การที่เรามีความสุข มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเราจะไม่มีปัญหาเลยนะ แต่คนที่มีความสุขได้ตลอดเวลา เขาไม่ได้หนีปัญหา แต่เขาจัดการกับปัญหาอย่างมีสติ พอเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราก็จะมองปัญหาเป็นความท้าทายมากกว่าอุปสรรค มันเหมือนกับเรากำลังเล่นเกม เราเจอ monster ที่โหดขึ้น เราก็รู้สึกสนุกที่จะได้ลองสู้กับมัน เราจะมองว่า เดี๋ยวเราก็หาทางผ่านไปได้ เดี๋ยวเราก็เรียนรู้ที่จะเก่งขึ้น พอเราคิดแบบนี้ได้ เราก็จะรู้สึกมีพลังที่จะลุกขึ้นมาลงมือทำและความสุขก็จะตามมาเอง เพราะความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่มันอยู่ระหว่างทางที่เรากำลังก้าวเดิน มันคือความรู้สึกดีๆ ที่เราได้ทำอะไรสำเร็จ ได้เรียนรู้ ได้เติบโต และทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากการที่เราเชื่อมั่นในตัวเอง ถ้าเราไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แล้วเราจะไปเชื่อใครครับ สรุปนะครับ ความสุขมันสั่งได้จริง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็ตาม เราแค่ต้องหาให้เจอว่าความสุขของเรามันคืออะไร แล้วไปสร้างมันซะ ความสุขของผมคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางความสุขของคุณ เพราะว่าความสุขไม่ใช่ปลายทาง แต่มันคือเพื่อนร่วมทางตลอดชีวิตของเรา ถ้าคุณชอบแนวคิดนี้ และพร้อมจะสร้างความสุขในแบบของตัวเองทุกวัน อย่าลืมกดติดตามสุขสั่งได้ แล้วเจอกันทุกเช้าในรูปแบบพอดแคสต์ สวัสดีครับ